แชมป์เก่ามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณออสกับคุณดาวครับเอาละ
สวัสดีครับ ดาว นี่เมื่อกี้ได้ยินเขาร้องเปล่าติ๊ก
โอ้โหร้องดี
โอ้โหเขาร้องดีมากสุดยอด
ร้องดีเลยนะคุณออสคุณเตรียมใจเลยนะเนี่ย
อ่า ใช่ไหม
หลับ หลับ
หลับ
ตื่นได้ยังเนี่ยเมื่อคืนไปนอนที่ไหนมาดึกหรือไงหรือว่าอะไร
อันนี้ผมผมเอามาเอ่อตั้งตั้ง
งาน
พี่เอาอันที่เขาอยากเล่าเหอะเชื่อผมพี่อย่าไปเอาอันที่เราอยากรู้
ไม่ได้พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
เอาพี่ไม่ยอมอ่าดูนี่เป็นไง
เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นอนไปทำอะไร
ข้างห้องเสียงดังครับ
นี่ข้างห้องมันเสียงดังเลยตื่น
ก็ไม่ตื่นก็คือไม่ไม่นอนเลย
คือไม่
เพราะไม่ได้นอน
อ๋อ ไม่ได้นอนถ้านอนถือว่าตื่น
อ่า
เออทีนี้เรานอนไม่หลับ
ไม่ใช่นอนไม่หลับไม่ได้นอน
น้ำหมูน้ำน้
ไม่ได้นอนน้ำหมู
ำน้ำหมูเคยเคยตั้งชื่อผมด้วย
ไม่ใช่
อย่าทำโทษสิอย่าทำร้ายแขก
ท่าน
อย่าทำร้ายแขก
ไม่ใช่คุณดาวคือคุณเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยคุณบอกคุณไม่ได้นอนแล้วยังไงข้างห้องมันเสียงดัง
นี่ผมป้องกันแชมป์เหรอ เขาเขียนป้องกันแชมป์
ใช่
ไปอ่านทำไมนะ
ก็คุณคุณเป็นแชมป์ก่อนคือคุณเป็นแชมป์อยู่ไงคนมาชิงปั๊บคุณก็ต้องป้องกันแชมป์ขั้นแรกคุณต้องผ่านเขาไปให้ได้ก่อน
ผ่านออสก่อนก็ไปเจอกันนู่น
เข้าใจป่ะ
พี่ก็สวนกันแหละ
สวนกันแล้วผ่านแล้ว
สวนกันแล้วตรงข้างหลัง
ผมไม่ได้หมายถึงว่าคุณผ่านเขาอย่างนี้หมายว่าผ่าน
เอาชนะเขา
เออชนะไอ้นี่แพ้ชนะอย่างนี้ ขาดออกซิเจนขาดออกซิเจน
พี่
อะไร อ่ะตกลงเมื่อคืนไม่ได้นอน
คือไอ้จริงจริงจริง
ทำไม
พี่เคยอยู่ ไอ ซี ยู พี่เคยอยู่ ไอ ซี ยู
เคย
เคยที่
ผ่าตัดเสร็จอะ
ผ่าตัดเนี่ยเสร็จแล้วออกมานอน
ผ่าตัดต้องไปอยู่ไอซียู
ไอ ซี ยู ก่อนใช่
อันตรายนี่จริงๆผมไม่ได้
อันตรายใช่
ผมไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
เอ้าเป็นไงอ่ะ
คือทุกคนเนี่ยบางทีแบบเวลาไม่สบายเวลาเป็นไข้
เออ ใช่
เนี่ยผมมาผมมาที่นี่ที่ไรเนี่ย
ใช่
ผมจะเป็นไข้แบบแบบ
ไม่สบาย
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแบบไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแบบ
ใช่ไม่น่าหลงกล เราคิดว่าจะปล่อยให้มันปั๊บเราไปแยงปั๊บมันไป ไม่เคยเอามันอยู่เลยพี่
พี่พี่อยากรู้มันถืออะไรมาจะได้จบจบไปอันนั้นอะที่ถืออะ
อะ อะไรนี่อะไร
วันนี้ผมมาผมมาเงาเสียงน้ำหมู
อืม ใช่ใช่
ผมเอารูป
รูป
เอารูปพี่กิ๊กมาฝาก
โอ้โหอยากพูดอยากจะบอกว่าคาดเดาคาดเดา
อะไรวะ อาจารย์โปรย
เพื่อเพื่อ เพื่อมันเป็นเงาเสียงเขาไม่ใช่ อ๋อที่อยู่เน่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำหมูอยู่ในใจ
อ๋อเดี๋ยวผม
เก็บเก็บเรียบร้อยมาก
เหนือเหนือการคาดเดา
เก็บเรียบร้อยมาก
อุ้ยนี่นี่นี่แล้วคุณไปเอามาจากไหนคุณไปเอามาจากไหน
ผมซื้อมายี่สิบบาท
เฮ้ยไอ้นะว่างว่ะต่อยแรงๆเอาตัวนี้ เอาทีเดียวสลบไปเลยนะ
พี่มั่นใจไหมล่ะพี่มั่นใจไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ย
อย่าอย่าใจเย็น
ไม่ถามพี่มั่นใจป่ะ เฮ้ยไอ้น้องเข้าใจคำว่ามุกป่ะ
ผมผมเคยแต่ก่อนผมร้องเพลงน้ำหมูไง
อ่า
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ผมร้องเพลงน้ำหมูแล้วน้ำหมูตอนนั้นรายการโทรทัศน์ยังไม่ค่อยแบบไม่
เออ ยัง ไม่มียังไม่ค่อยดังมี
มีมีแต่ว่า
มีแต่คุณไม่ได้ออก
เราอะเราอะ
โอ้ยแต่ก่อนใครจะออกโทรทัศน์ได้นี่ต้องมีมีเงินนะ
ใช่ เอ้า มีที่ไหนไม่ต้องก็ก็ไปแสดง
เอาไป ออกรถออกอะไรก็ต้องใช้เงินออกโทรทัศน์ก็ต้องก็ต้องมีต้องมีเงิน
อ๋อไปออกไปถอยจากร้านมาคือไปซื้อนะว่างั้น
ผมไม่ออกโทรทัศน์ผมน้ำหมูอ่ะน้ำหมูตั้งชื่อให้ผมแต่ไม่รู้น้ำหมู
น้ำหมูออก
เฮ้ยจริงเปล่าตั้งชื่อว่าดาวเนี่ยเหรอ
จำได้เปล่า พงเทพน้อยลูกเจ้าแม่สายทองพงเทพน้อยลูกเจ้าแม่สายทองน้ำหมูเป็นคนตั้ง
มีเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันค่ายมวย
ค่ายมวย
ค่ายค่ายมวย
น้ำหมูแหละแล้วก็ไปพูดออกรายการวิทยุ
อ๋อเหรอ
ผมก็เอ้ยน้ำหมูรู้ได้ไงผมต่อยมวยด้วย
อ่า
เอาแต่ก่อนเราต่อยมวยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ถึงเป็นงี้ไงพี่ ถึงเป็นงี้ไง
โดนเยอะ
ส่วนมากผมไม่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 
ไม่โดน
ไม่เหลือ
หลับหลับ
ตกลงเคยชกมวยไหม
ชกครับ
อ๋อชกอ้าว
เจ๊ทำไม
เซเอาพี่เซ
เจ๊ทำไม
เอาพี่เซเอาพี่เซ
ไม่เมื่อวานผมไปเตะบอลมาแล้วแบบ
โอเค
อ่ะไหนบอกเมื่อวานไม่ได้นอนเนี่ย
อยู่บ้านไม่นอนผมเตะบอล
อ๋ออยู่บ้านไม่นอนเตะบอลเตะอีกคนเนี่ย
คนเดียว
ทำไม
ไม่ใช่คือผมดูแล้วเขาไม่
เขาดูเราเราเล่นเก่งหรือเปล่าเพราะเราเหมือนโรนัลดินโญ่
เออ
จริง
พอให้ผมเดาะบอลโชว์เสร็จแล้ว
เอาเป็นไงเป็นไงเราเดาะไหม
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าที
ห้าสิบนาที
พี่คนนั้นอายุห้าสิบกว่าบอก เดาะแข่งกันเดาะแข่งกันไหม
ไม่น่าเลยตกหลุมจนได้
กดมาเลย
เขาถึงบอกว่า
นี่สู้จนเหงื่อแตกไปหมดเลยอ่ะ
เขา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 ถึงบอกว่าอายุอายุไม่สำคัญ
เออ ใช่ตกลงเดาะบอลได้กี่ที
ไม่ได้เดาะเขาให้
ไม่ได้เดาะเขาให้เดาะแล้วเราเดาะไหมเราไม่ได้เดาะ
ผมไม่เดาะต่อหน้าเขาไง
เราไม่เดาะอ่ะเราไม่เดาะอ้าวเขาท้าเราก็เดาะต่อหน้าเขาสิ
เขาก็เห็นว่าผมเดาะได้แบบคุณนะ
อ้าว ไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราเล่นบอลเก่ง
อยากให้เห็นแต่เขาไม่ดูเขาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรอีกแล้วอีกแล้ว
ไหนบอกหมอห้ามแล้วไง
นัดยา
ผมเล่นครั้งสุดท้ายแล้วครับเล่นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยอย่างกับเล่นยาบ้า
ใช้คำว่าเล่นครั้งสุดท้าย
อันนี้ไม่ผิดกฎหมายครับคุณ
ผมเล่นครั้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่า
คอเจ็บคอเจ็บใช่ไหม
เจ็บแต่ไอ
เจ็บจมูกเจ็บจมูกไซนัส
ไม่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 มีแล้วไซนัสผมไปตรวจไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไม่เป็นไซนัสแล้ว
ปอดเปิดก็ไม่มีหมอบอกปอดเปิดก็ไม่มีหมอบอก
ก็ตายสิไม่มีปอด
นี่ออกทีวียังมันนัดยาเลย
เราไปเจอยัง นัดกันเจอยัง
ก็
เจอไหมเจอยาไหมที่นัด
เจอยังเจอยายัง
ครับผม
เอามึงนัดยาไม่ใช่
นัดไว้อะเจอยัง
นัดไว้ที่ไหนนัดไว้ที่ไหน เจอยังตกลงเจอยัง
อืม
น้ำหมูครับน้ำหมูครับ
นัดกับยาเจอน้ำหมูได้ไง
เห็นไหมเห็น
อ๋อ
ยายาไอยาไอยาคนขับรถอาจารย์สีเผือกอะใช่ปะ
ไหมพี่
เมื่อวานผมก็ไปเตะบอลกับเขามาครับ
กับ
เออเจอแล้ว
ไก่เนี่ยเออ
ตกลงนัดนัดยาใช่ไหม
ครับ
เออเจอแล้วอะเจอยังเจอยังเจอยัง เจอเออ เจอแล้วก็แล้วไปเป็นห่วงมัน
เอาเป็นห่วงเป็นห่วงเออ
เออมันไม่ค่อยเจอใครเนี่ย
เออ อ่ะโอเคเข้าตู้เลยเข้าตู้เลย
ยัง อีกคนเนี่ยใครยังไม่รู้เลยคุณออส
ออสชื่อออส
ออสวรวุฒิเลี่ยมทอง
ครับ
เป็นอ๋อเป็นเจ้า
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อเป็น
หน้าที่
เจ้าที่
เป็น เจ้าหน้าที่พัฒนาการเด็กของมูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทยครับผม
คุณนี่แหละ
อ๋อสุพรรณิมิตรทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ที่บ้านเด็กสุขสันต์ป่าตองภูเก็ตครับ
อยู่ภูเก็ต
ครับผม
แล้วเวลาไหนร้องเพลงครับพี่
ว่างๆค่ำๆก็ร้องเล่นๆส่วนใหญ่จะเป็นงานฟรีครับไป
มีไปร้องตามงานหรืออะไรยังไง งานฟรีไม่ได้ตังค์
ครับ
แล้วร้องเพลงพี่หมูหมดเลยเหรอครับ
ครับชอบเพลงน้าหมูปกติก็เป็นคนโคราชไง
อ๋อนี่คนโคราช
แต่ว่าไปอยู่ภูเก็ตมา
ไปอยู่ภูเก็ต
ครับ
ครับพี่พี่คือทำอะไรเนี่ยพัฒนาการเด็ก
พอดีเรามีเด็กนานาชาติ
ครับครับ
พม่าเวียดนาม
อ๋อ
กัมพูชา
แรงงานทั้งนั้น
เขตเราเนี่ยว่างั้นเนี่ย
ครับเป็นเป็นลูกหลานแรงงาน
ลูกหลานแรงงานแล้วเราก็ช่วยดูแลเขาเพราะเขาลำบาก
ครับผม ครับก็ก็สอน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 หนังสือ
สอนหนังสือด้วย
สอนสอนให้ให้เขาพัฒนาไปทางด้านไหน
ครับสอนให้เขาได้ เอ่อให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการอยู่ประเทศไทยเขาจะทำตัวยังไงเพราะว่าลูกหลานแรงงานเยอะ
แล้วเขารู้ไหมเขารู้ไหม
เรารู้ไหมดีดีขึ้นไหม
คุณสอนแล้วเขารู้ไหม
ก็ดีดีครับดีช่วยช่วยช่วยได้เยอะอยู่ครับช่วยได้เยอะอยู่
เหรอ
เดี๋ยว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 อะไรอะไรเฮ้ย
ปัญหา
ผมมีมีจริงๆนะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาร้องเพลงใครเนี่ย
น้ำหมู
แล้วพกเทปฟุตตี้มาทำไม
อาทิตย์ที่แล้วไง
สัปดาห์ที่แล้วเขาแข่งเนี่ย
แข่งไปแล้ว
ชมพูฟุตตี้อ่ะเขาแข่งไปแล้ว
มามาไม่ทัน
เขาโทรไปแล้วเขาบอกว่าพี่พุตตี้มานะ
เออแล้วไง
ผมไม่มาเขาไม่ได้บอกว่าพี่ชมพูมาผมไม่มาเขาไม่ได้บอกว่าพี่ชมพูมา
บอกพุตตี้มาเลยไม่มาเพราะว่าจะมาเป็นเงาเสียงชมพู
ไม่ไม่ใช่ ครับ
แต่เนี้ยของแท้ของจริงนะครับนี่สมัยก่อนเนี่ยคนที่คนเนี่ย
เออ หูเก่าเก่าอ่ะ
แต่ยังฟังได้ครับ
ไม่ได้ยินอะไรนะ
นี่ยังฟังหน้าเอนี่ยังฟังหน้าเอ